นะเพียงแต่เราได้รับทราบประเด็นว่าจากทนายของทางทางพลเอกยุทธเท่านั้นครับข้อมูลทางสื่อมวลชนเท่านั้นว่าประเด็นโน้นประเด็นนี้ประเด็นนั้นแต่ทุกอย่างยืนยันว่าทางตำรวจเราจะไม่พูดลอยๆโดยไม่มีหลักฐาน
มีการสอบปากคำคนใกล้ชิดไหมคะหรือว่าพนักงานที่มีการไล่ออกไปอะค่ะ
ผู้การสี่ตอบเลยเชิญ
ครับตอนนี้ได้ได้เรียกพยานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดพลเอกยุทธหรือคนที่ร่วมทำงานในบริษัทมาสอบปากคำนะครับซึ่งได้สอบไปแล้วค่อนข้างมากนะครับส่วนหนึ่งก็คือนัดหมายกันมาสอบเพิ่มเติมในวันนี้ครับ
คือตอนนี้ท่านยังยืนยันใช่ไหมฮะว่าข่าวที่ออกไปว่าเจอตัวคนขับรถเนี่ยไม่เป็นความจริง
ก็ยังฮะยังยังต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับแต่ถามว่าเราพยายามที่จะตามอยู่แต่ณที่นี้เนี่ยเรายังไม่รับรายงานที่ชัดเจนครับแต่ขณะเดียวกันมันหลายชุดที่ส่งลงไปทำงานแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการประสานงานไปทั้งแปด เก้าและสชตนะครับให้เขาจัดชุดติดตามทั้งตัวบุคคลทั้งรถในคดีนี้ด้วยนะครับก็มีบางชุดเพราะว่าทางคนขับรถเนี่ยเป็นคนจังหวัดพัทลุง นะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่พัทลุงแล้วก็เคยต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์นะครับแล้วก็ศาลสั่งไม่ฟ้องไอ้อัยการสั่งไม่ฟ้องขณะนี้ตัวก็อยู่ระหว่างดำเนินคดีเรื่องกรรโชกทรัพย์ด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็ขอความร่วมมือไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปติดตามคดีเก่ามาประกอบการด้วยซึ่งวันนี้เป็นวันเดียววันจันทร์เพิ่งทำงานวันแรกที่วันเปิดผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะชัดเจนกว่านี้นะสิบโมงเช้าประชุมนะครับก็คาดว่าน่าจะคืบหน้า
ค่ะในตอนนี้นี่เรายังไม่ได้พบร่องรอยหรือว่า